ประโยชน์แบบเห็ดที่คุณควรรู้ สามารถช่วยดูแลสุขภาพอะไรกันได้บ้าง ไปรู้จักกันครับ สวัสดีครับ ประโยชน์และสรรพคุณของเห็ดนั้นมีอยู่อย่างมากมายครับ แต่เราจะมายกตัวอย่างในสิ่งที่ได้ผลจริง และเห็นผลแบบ 100% กันในการรับประทานเห็ด คุณอยากรู้ใช่ไหมครับว่ามีประโยชน์อะไรกันบ้าง ไปรู้จักกันครับ 1ครับ ถ้าหากคุณรับประทานเห็ดเป็นประจำ สามารถช่วยกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น 2 ครับ มีประโยชน์มาก สามารถช่วยบำรุงเซลล์ในร่างกาย และมีส่วนช่วยบำรุงเม็ดเลือดขาวให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้นอีกด้วย 3 ครับ เมื่อรับประทานเห็ดเป็นประจำ มันสามารถช่วยลดความอ้วนได้ครับ เพราะว่าเห็ดนั้นไม่มีไขมัน ไม่มีคอเลสเตอรอลครับ ถ้าหากคุณรับประทานเป็นประจำบ่อยครั้ง รับรองได้เลยว่าคุณหาความอ้วนไม่เจอแน่ๆ 4 ครับ ในเห็ดนั้นไม่มีความหวานนะครับ จึงเหมาะกับผู้ที่พยายามควบคุมน้ำตาลเป็นอย่างมาก เมื่อคุณรับประทานเป็นประจำ และคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำ สามารถช่วยดูแลระดับน้ำตาลและลดน้ำหนักได้ด้วยครับ และสุดท้ายประโยชน์อย่างที่ 5 ครับ สามารถช่วยฟื้นฟูปัญหาสุขภาพได้ ถ้าหากคุณฟื้นไข้ เห็ดถือว่าเป็นตัวช่วยนะครับที่ดีมากในการรับประทานเพื่อดูแลสุขภาพ มันจะสามารถช่วยทำให้ร่างกายดูดซึมสารอาหารได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ประโยชน์ข้อมูลหลากหลายอย่างจากเห็ดก็ยังมีอีกมากนะครับ แต่เรายกตัวอย่างมาเฉพาะสาระที่จำเป็นน่ารู้เท่านั้น เป็นไงบ้างครับกับวิดีโอคลิปนี้ ถ้าหากคุณชื่นชอบคิดเห็นอย่างไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างคลิป กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และเจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย